เรื่องราวอาถรรพ์วิญญาณเฝ้าสมบัติในกรุโบราณจริงสมัยก่อนกรุงแตก นอกจากเรื่องราวแปลกๆของตัวนักแสดงที่รับเล่นละครเรื่องพิษวาทแล้ว ก็ยังมีเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับสถานที่จริงที่เป็นอุโมงค์เก็บสมบัติ เหมือนในละครที่คุณอุบลถูกสามีสั่งเฝ้าสถานที่แห่งนี้และตัดคอ แต่อาจจะไม่ต่างกันสักทีเดียว โดยสถานที่กรุโบราณตั้งอยู่ที่ณวัดราชบูรณะจังหวัดอยุธยานอกจากนี้ในละครเป็นฉากในช่วงก่อนกรุงแตก แต่กรุนี้สร้างขึ้นก่อนหน้านั้น ภายในพบเข้าของล้ำค่า เครื่องทองและเครื่องราชูปโภค พระพุทธรูปทองคำ ศิราภรณ์ และได้นำไปจัดแสดงไว้ในพิพิธภัณฑ์แห่งชาติเจ้าสามพระยา อาถรรพ์ในทรัพย์ของแผ่นดินมักเกิดขึ้นกับผู้ที่บังอาจก้าวล่วง ลักลอบเข้าไปขุดทำลายเพื่อนำมาเป็นของตน ทรัพย์โบราณเหล่านี้คือสมบัติต้องห้ามของพระมหากษัตริย์ที่มักมีคำสาปและมีผู้เฝ้าในนามปู่โสม ซึ่งอาจเป็นวิญญาณเจ้าของสมบัตินั้น หรือเป็นข้าทาสบริวารที่คอยเฝ้า แต่บางแห่งอย่างโบราณสถานร้าง ในเขตพระราชวังโบราณจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีเรื่องเล่ากันมานานในหมู่นักโบราณคดีว่า โบราณสถานแห่งหนึ่งมีวิญญาณนักรบโบราณเฝ้าสมบัติอยู่ สถานที่แห่งนั้นก็คือ โบราณสถานวัดราชบูรณะ แหล่งกรุสมบัติล้ำค่าของพระมหากษัตริย์ไทยสมัยอยุธยา ตามประวัติวัดราชบูรณะแห่งนี้ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง เจ้าสามพระยา โปรดให้สร้างขึ้นเมื่อราวพ.ศ. 1967 สร้างตรงที่ถวายพระเพลิงพระศพของพระเชษฐาทั้งสองพระองค์ คือเจ้าอายพระยา กับเจ้ายี่พระยา ซึ่งชนช้างกันเพื่อแย่งสิทธิการครองบัลลังก์ต่อจากพระราชบิดา จึงถึงแก่พิราลัยบนคอช้างทั้งคู่ เจ้าสามพระยาจึงขึ้นครองราชย์ต่อ และได้สร้างเจดีย์คู่ไว้ตรงที่ชนช้าง เพื่อเป็นอนุสรณ์ระลึกถึงพระเชษฐาทั้งสองพระองค์ แต่ปัจจุบันนี้เจดีย์ทั้งสองได้หักพังลงเหลือเพียงฐาน ตั้งอยู่กลางวงเวียนหน้าวัดราชบูรณะ และเป็นสถานที่ที่เคยปรากฏร่างของวิญญาณนักรบโบราณตนหนึ่ง ภายในวัดราชบูรณะมีสถาปัตยกรรมเป็นองค์ปรางซึ่งเป็นศิลปะอยุธยาสมัยแรก พระปรางองค์นี้เองเป็นต้นเรื่องที่มาแห่งอาถรรพ์ต่างๆ นานาจากผู้บุกรุกลักลอบเข้าไปขุดสมบัติ โดยเมื่อปีพ.ศ. 2499 กรมศิลปากรได้เริ่มทำการสำรวจเพื่อทำการบูรณะ ขณะที่กำลังรอบูรณะในตอนค่ำของวันที่ 25 กันยายน พ.ศ. 2500 พระปรางแห่งนี้ก็ถูกกลุ่มคนจำนวนมากลักลอบเจาะเข้าไปถึงปรางด้านในเพื่อค้นหาสมบัติ ซึ่งมีเป็นจำนวนมากและยังประเมินค่าไม่ได้ โดยเฉพาะสมบัติส่วนใหญ่ที่เป็นเครื่องราชูปโภค ซึ่งเป็นสิ่งของเครื่องใช้ของกษัตริย์ทำด้วยทองคำและอัญมณีมีค่า อาทิ พระแสงทองคำ มหามงกุฎ มงกุฎพระราชินีเรื่องของทองคำ ราชรถมีม้าเทียมทองคำ แหวนทองคำ ม่านทองคำ จอกทองคำประดับทับทิม บรรยากาศขณะลงมือขุดก็มีเค้าลางของอาถรรพ์เริ่มปรากฏ นักขุดคนหนึ่งในทีมเปิดเผยว่า ขณะเริ่มขุดฟ้าก็ร้องลมพัดแรงแต่ไม่มีใครสนใจ เมื่อเอาสมบัติออกมาวางนอกองค์ปราง ก็มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับพระแสงขันชัยศรีคือเกิดแสงคล้ายหิ่งห้อยสว่างวาบหลายครั้งกับพระแสงนั้น และในภายหลังยังเกิดอาถรรพ์สิ่งเลวร้ายกับผู้ลักลอบขุดคนอื่นๆอีก โดยส่วนใหญ่จะเป็นสติฟั่นเฟือน ประสบเคราะห์กรรมไม่สิ้นสุด ชีวิตมีแต่ตกอับหมดเนื้อหมดตัว บางคนถึงกับเอาเครื่องทรงของกษัตริย์มาสวม และถือพระแสงดาบออกไปรำที่ตลาดหัวรอ ส่วนเครื่องทองคำที่นำไปขายที่ร้านทองในตลาด ปรากฏว่าในสมัยต่อๆมาร้านทองแห่งนั้นก็ถูกไฟไหม้ จุดจบที่น่ากลัวของผู้ลักลอบขุดกรุสมบัติวัดราชบูรณะทั้งหมดนี้ หลายคนเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์ที่เกิดจากการสาปแช่งของเจ้าของสมบัตินั่นเอง เรื่องของวิญญาณก็มีผู้พบเห็นอยู่เรื่อย เรื่องนี้เล่าโดยอดีตนักโบราณคดีท่านหนึ่ง ซึ่งในอดีตเคยมีหน้าที่สำรวจและชุดค้นหาหลักฐานทางโบราณคดีประวัติศาสตร์ ที่บริเวณวัดราชบูรณะแห่งนี้ และเคยเจอดีที่หน้าวัดมาแล้ว นักโบราณคดีท่านนี้ได้เล่าว่าคืนหนึ่งเมื่อเสร็จจากงานสำรวจ ก็พากันออกไปหาอะไรกินกับทีมงานที่ตลาดเจ้าพรหมในตัวเมืองอยุธยา เมื่ออิ่มหนำสำราญแล้วก็จะกลับไปที่พักที่คุ้มขุนแผน ขากลับจึงเหมารถตุ๊กๆรับจ้างมาส่ง ขณะที่รถวิ่งมาถึงบริเวณวงเวียนที่เจดีย์เหลือเพียงฐาน ตำแหน่งที่ชนช้างของเจ้าอ้ายและเจ้ายี่ ซึ่งตั้งอยู่หน้าวัดราชบูรณะ ทันทีที่มาถึงบริเวณดังกล่าว รถตุ๊กๆที่วิ่งมาดีๆก็หยุดกระทันหัน คนขับต้องเบรกจนตัวโก่ง เพราะมีบุรุษลึกลับไปยืนขวางอยู่กลางถนน ทำให้คนขับแสดงอาการฉุนเฉียวด่าว่าไปหลายคำ โดยที่ไม่มีใครทันสังเกตบุรุษผู้นั้นได้ชัดเจน เพราะเป็นเวลาดึกแสงไฟในถนนก็ค่อนข้างสลัว แต่พอเริ่มปรับสายตาให้ชินกับความมืดได้ ภาพที่ทุกคนเห็นตรงหน้า แล้วทำให้ต้องอ้าปากค้าง คือร่างล่ำสันสูงใหญ่ของนักรบโบราณ สวมหมวกทรงประพาสเสื้อแขนยาวจรดข้อมือ มีทับทรวงกลางอก นุ่งโจงกระเบนแบบถกเขมร ทับกางเกงสีเดียวกัน มีดาบโบราณสองเล่ม คาดเฉียงบนร่างท่อนบน สภาพใบหน้านักรบโบราณที่ทุกคนเห็นแล้วยิ่งทำให้ตื่นตะลึงนั่นคือ ใบหน้าซีกหนึ่งที่ฉ่ำเยิ้มไปด้วยน้ำเหลือง แถมเนื้อหนังทำท่าจะแบะหลุดออกมา ส่งกลิ่นสาบสางทั่วบริเวณ ท่ามกลางความตกตะลึงพรึงเพริดของนักโบราณคดีและลูกทีม ที่ต้องยืนตัวแข็งขนลุกซู่เป็นครู่ใหญ่ สักพักร่างนักรบโบราณนั้นก็ค่อยๆจางหายไปต่อหน้าต่อตา เมื่อพอมีสติทุกคนก็วิ่งอ้าวเพื่อให้พ้นจากบริเวณนั้นโดยเร็วที่สุด สุดท้ายก็มานั่งถกกันว่าที่เห็นนั้นคืออะไร แต่ก็พอจะคาดคะเนจากเครื่องทรงที่แต่งว่าน่าจะเป็นวิญญาณของผู้มีศักดิ์สูง ซึ่งก็ไม่ทราบว่าเป็นใคร ที่น่าสงสารก็คือ จนป่านนี้ทำไมวิญญาณยังไม่ไปเกิด และต้องติดอยู่กับสถานที่แห่งนี้อีกนานแค่ไหน ในความเป็นจริงที่ได้สอบถามจากผู้รู้ ซึ่งเป็นผู้มีสมาธิจิตสูง หลายท่านได้เคยเล่าให้ผู้เขียนฟังว่า ยังมีวิญญาณชาวกรุงศรีอยุธยาอีกหลายหมื่นดวง ที่ยังคงติดอยู่ณสถานที่ที่เสียชีวิตเมื่อครั้งกรุงแตก และความที่ยังหวงแหนและความรักในแผ่นดินเกิดอย่างแรงกล้า อีกทั้งความตายที่มาถึงขณะที่ยังไม่ถึงเวลา วิญญาณทุกดวงเจ็บปวดทุกทรมาน ด้วยแรงอาฆาตและแรงแค้น จึงทำให้ดวงวิญญาณเหล่านั้นไม่สงบ หนทางจะไปสู่ภพภูมิใหม่ตามสภาวะจิตของพวกเขา จึงยังไม่เปิดจนกว่าจะมีผู้มาชี้ทางสว่าง จึงมีผู้พบเห็นดวงวิญญาณทหารไทยบ้าง ทหารพม่าบ้าง รวมถึงหญิงสาวคนแก่และเด็กผมจุกยุคโบราณ จากภูมิวิญญาณครั้งกรุงเก่าโบราณมาปรากฏให้เห็นอยู่เสมอ